นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมพิธีเปิดอาคารสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกานายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมในพิธีเปิดอาคารสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายอภิชาติสุขคานนท์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นประธานเปิดอาคารเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์องค์กรตลอดจนการประชาสัมพันธ์หน่วยงานให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางซึ่งมีนายไมตรีอินทุสุตผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายสมเกียรติสังข้าวสุทธิรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้มีเกียรติเข้าร่วมณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตนายอภิชาติสุขคานนท์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกล่าวว่าอาคารสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตตั้งอยู่ณบริเวณที่ราชพัสดุเนื้อที่1ไร่ซึ่งได้ย้ายมาจากอาคารพาณิชย์1คูหาเข้ามาปฏิบัติงานณสำนักงานแห่งนี้เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2553 โดยอาคารสำนักงานหลังนี้ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นเพียงสถานที่ทำงานให้บริการเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเท่านั้นประชาชนทุกสาขาอาชีพนักเรียนนักศึกษาสามารถมาติดต่อข้อความรู้เกี่ยวกับกฎหมายระเบียบและสถิติในการเลือกตั้งตลอดจนข้อมูลด้านการเมืองการปกครองจากพนักงานหรือใช้บริการห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตได้เช่นเดียวกันเพราะอาคารแห่งนี้มาจากภาษีของประชาชนจึงหวังว่าอาคารสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตนอกจากจะรองรับการมาติดต่อประสานงานของชาวจังหวัดภูเก็ตได้อย่างสะดวกสบายและมีประสิทธิภาพแล้วยังเป็นแหล่งเสริมสร้างวิถีชีวิตประชาธิปไตยเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ประชาชนชุมชนสังคมและประเทศชาติได้อีกด้วยทั้งนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้การพัฒนาประชาธิปไตยการจัดการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมและการส่งเสริมสนับสนุนพรรคการเมืองให้เป็นสถาบันทางการเมืองที่เข้มแข็งอันเป็นพันธกิจหลักของคณะกรรมการการเลือกตั้งมีความเจริญก้าวหน้าสมตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ได้จัดตั้งองค์กรนี้ขึ้นมา